ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าความไม่แน่นอน อย่ามั่นใจในสิ่งที่ได้มันไม่แน่ เป็นเพียงแค่การคาดหวังยืนยันไม่ได้ หากได้แล้วสุขหรือทุกข์จะรู้ได้ไง หากเสียไปอาจสุขใจได้ก็ไม่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนคือความไม่แน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนคือทุกๆชีวิตเกิดมาและต้องตาย การใช้ชีวิตอยู่บนความไม่แน่นอนนี้ นั่นคือความเป็นจริงของชีวิต ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันและจะต่อไปถึงอนาคต ทุกๆชีวิตย่อมดำเนินไปบนความไม่แน่นอน ชีวิตจะได้ดีหรือไม่ได้ดี ไม่มีใครตอบได้หรอก ทุกๆสรรพสิ่งที่มีอยู่บนโลก มันก็เป็นสมบัติประจำโลกอยู่แล้ว เราจะได้ครอบครองอะไรหรือไม่ได้ครอบครองอะไรนั้น ก็ไม่มีใครตอบได้เช่นเดียวกัน แต่เราสามารถตอบใจของตนเองได้ว่าเราจะต้องทำหน้าที่ของเราในปัจจุบันให้ดี และอนาคตของเราก็จะดีตามแน่นอน อย่าไปคิดว่าตอนนี้ฉันจะต้องได้อย่างนั้น ตอนนี้ฉันจะต้องได้อย่างนี้ ชีวิตถึงจะมีความสุขได้เนี่ย มันไม่แน่นอนหรอกนะ บางทีเราได้ละในสิ่งที่เราคาดหวังไว้มันอาจจะเป็นผลเสียมากกว่าดีก็ได้ เราอาจจะได้รับในทุกๆสิ่งที่เป็นอยู่ นั่นจึงเป็นคำตอบของคำพูดที่ว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนไง เพียงเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเราจะต้องได้อย่างนั้นเราจะต้องได้อย่างนี้ ปล่อยวางใจตรงนั้นไปให้หมด แล้วทำหน้าที่ของตนในปัจจุบันนี้ให้ดีก่อน แล้วชีวิตของเรามันจะมีอะไรเมื่อมันถึงเวลา มันก็มาเองนั่นแหละ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราสมควรที่จะได้เมื่อถึงเวลามันก็จะมาหาเราเอง หรือเราไม่อยากได้อะไรก็ตาม มันก็จะมาหาเราอยู่ดีเป็นธรรมดา เพราะว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเราได้เคยก่อเหตุแห่งกรรมไว้ก่อนแล้ว มันจึงต้องมีผลตามมานั่นไง จงวางใจตรงนั้นให้นะแล้ววางใจให้เป็นธรรมดา แล้วเราก็จะผ่านจุดนั้นไปได้เองนะ หากมีทุกข์ก็หยุดได้ที่ใจตน ไม่ร้อนรนเพราะเรานั้นอดทนไหว อย่ายึดมั่นในสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไป ไร้สิ่งใดที่จะให้ความแน่นอน อย่ามั่นใจในสิ่งที่ครอบครองอยู่ รู้ทั้งรู้ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ยามจากกันวันสุดท้ายได้แค่มอง อยากต่อรองก็ไม่ได้ใจมืดมน หากเราอยากพ้นจากทุกข์ในจุดนี้ ต้องค้นคว้าหาวิธีจะข้ามพ้น เมื่อได้มาต้องเสียไปไม่กังวล เป็นเหตุผลที่สมควรทบทวนให้ดี หากใจเรายังมีธรรมจะนำสุข เพราะรู้จุดความเพียงพอในจุดนี้ อันความสุขใช่ต้องได้หรือต้องมี เพราะบางทีอาจนำทุกข์จุดเปราะบาง เพราะจิตใจไม่ยอมวางงานเลยงอก อย่าเบาอย่าแบกไว้ไล่ทางออกก่อนฟุ้งซ่าน จงวางมือคือตัดใจให้ปล่อยวาง เมื่อมีทางให้เดินต่อก็สุขใจ คิดให้ไวไม่ท้อแท้เรื่องแค่นี้ แค่มีใจมุ่งมั่นต่อก็ใช้ได้ จะได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่าสนใจ มีศรัทธาก็จัดไปไม่เสียงาน เป็นทางเดียวที่ควรค่าอย่าท้อแท้ ไร้ข้อแม้แค่มีใจไปสรรสร้าง จะสุขทุกข์อย่าไปสนมีหนทาง ใจเปิดกว้างทางสายนี้ดีนักแล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร